ไปภูเขาควาย โอ้พระอาจารย์ธุดงค์นะครับ พอดีมีพระอาจารย์ฟังไทยเพิ่นฝากอันเครื่องมาบ่ฮู้สิไปแจกไสนำโอ้สาธุได้บุญได้กุศลนำกันเด้อผู้ใดเห็นคลิปก็ได้อ้าวสาธุหนักแน่เด้อพระอาจารย์จังมันหยังดอกแน่สาธุอ้าวหนักแน่เด้อพระอาจารย์โอ้สาธุบ่คู่บาทนี่อีกวะได้อีกวะธุดงค์โอ้พุทธะย่างจน
ตีนแตก
ตีนแตกเบิดอ้านของแท้แต่นี่พระอาจารย์บ่ใส่รองเท้าเลยบ่ใส่เกิบเลย
แต่แต่ว่าขาไข่นี่
ขาขาใครพร้อมนะครับ
คำมวน
คำมวนบุญนะ
เมืองคูนคำแขวงคำมวน
เมืองคูนคำแขวงคำมวนคูนคำลงไปอัน
กองล่อคนละ
อันทำกองล่อพุ่นเด้อครับ
นาเจริสานิจามุตามาจานิโนจัตถารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุได้บุญได้กุศลนำกันสุขุสุขคนเด้อ
โมทนาบุญนำปลอดภัยไปใช้
เจ้าพุ่นละลงคำมวลคือกัน
คำม่วนบ่
เจ้าวิถีทางหนทางแห่งมนุษย์กสุดแต่ผู้ผู้นั้นสิปรารถนานะครับปรารถนาแบบใดก็เดินทางตามแบบนั้นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความตั้งใจความมุ่งมั่นปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับสาธุเดินทางยาวๆมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ครับผ่านปากสั้นและมองนี้ครับบ้านกกกระดันห้วยกระดันยาวเหยียดเลียดเลยพ่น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 ขายอ้อยขายสมปะตองขายบักสมโอสมสมมะลูกสมโอ
บ่ส้ม
สมสมหรือหวานมันโมแมนเนาะบ่สุ่งบ่เสียสมหรือหวานหวานหรือสมหวานหรือสมลูก
หวานมาแม่ลูก
อีดียินบ่สมบ่ซื้อได้ซิมได้เออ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 ซิมอันเท่าไหร่ล่ะลูกห้าสิบ
ห้าสิบ
อืมเออส้มบ่หวานเลยให้ไหนล่ะวะเนี่ยส้มก็ซื้อบ่เอาใส่ถุงตาเลยลูกขายได้ไหนตากระตาอันเท่าไหร่นี่นี่นี่ นะแล่นไปถามแม่ว่ากระตาอันเท่าไหร่วะสันแบบนี้วะจ๊ะบ้านปากกระดันเด้อครับ
ปากกระดัน
เมืองปากสั้นแนมขามโค้งฝุ่นฝุ่นล่มไหวๆพัดไปอันยางพารานั่นคือบึงกาฬนะครับบึงกาฬบ้านนั่นก็
โคกกอง โคกกอง
บ้านโคกกอง
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬกระตาอันช่วงนี้ก็สูบปลาสูบหยังโอ้เขาทาได้นี่ขังปลาได้เนาะ
ได้แล้ว
ขังปลาได้บ่ลูกขังปลาได้ใส่นกได้วะนก
ได้ได้ได้
นกก็ได้ซื้อซอยเราส้มเด้ส้มเด้ลูก
ส้ม
ขายในส้ม
สามพันสามพวงห้าสิบ
ต้มทะเล พวงละซาว
ใส่แล้วคือบอกมา
สามพวงห้าสิบ
เฮ็ดไอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสามพวงอ้อยเด้อ้อยอ้อยขายในอ้อย
บ่อ้อยขายลำเท่าไหร่อ้อยลำสิบพัน
ลำสิบพัน
นั่นแหละ
ซื้อทุกอย่างแค่นั้นล่ะคือบอกล่ะลำเขาได้ก็ลูกสิบพันอ้อยลำสิบพัน
จากห้าสิบปลายก็
เอาหาลำลูกเอาหาลำมีซีให้ยังไงไปตัดมาใหม่เลยไปตัดมาอีกลำหนึ่งไปตัดมาอีกมีอยู่วะบ่มีเบิดซื้ออ้อยซื้อกระตาซื้อสมปลาราคามาลูกเท่าไหร่สมปลาห้าสิบ
แม่น
กระตาห้าสิบกับแสนเป็นแสนห้าเป็นสองแสนกับนี่
อะไรฮะ
ตัวนี้จักลำ
สี่
สี่ลำสี่สิบ
สี่สิบสองสองสี่แม่นบ่ก็บอกว่าแม่นเว้ยเฮ็ดยิบตาปิบๆพ่อใหญ่ก็หลาย
<laughs> แม่นเลย
โค้งกระดานบ้านแรกอันห้านแรกนะครับเราขายอย่างนี้แล้วเป็น เอฟ ซี อยู่ขายคือคือเขาขายน่ะนะเขาขายยังเราก็ขายน่ะขายแบบสมโอสมขายอัน
เอาลงคลิปจากบ้านด้วยนี่
สมปะตองขายกระตาขายอ้อยนี่แหละสองคนแล้วนี่กำลังเดินทางลงไปคำมวนเด้อครับปกติถ้าจอดรถแนวนี้ถ้าเป็นเด็กหน่อยนี่เด็กหน่อยสิแล่นหนีมันย่าน เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่สิแล่นบ่
แม่ก็ยังสิแลนโอ้ยบ่แม่นไปซักเอ้ย
ส่งยานคือกันตัวนี้
โอ้ยก็ส่งยา
ไว้อย่าแล่นคือเด็กน้อยได้
เกือบเว้าเว้ากันเลยเด้เมื่อกี้นี่โอ้ยไปแต่จะย่านแท้ลูก
ว่าว่ากันอยู่เมื่อกี้นี่
อืมเว้ากันเลยเด้
ว่าว่าจังได
ว่าโอ้ยบ่เป็นจอดเอาคนบ่ที่เฮา
บ่ จอดจับเด็กน้อยผู้เฒ่าบ่จับ
บ่
แม่มาแต่เอาบุญเอ็ดบุญ
ไม่ทัน
โอ้เจ้ามีเมื่อเมื่อตอนเอาไปต้อนร้านเนี่ย มีมาจากไทยเด้อมาจากไทย
เอาขอบใจหลายๆลูก
โอ้ละวายงามเนาะ
เพิ่นเอาให้
ละวายงามแฮงโอ้เบิ่งมาเด้อลูกหลานฟังลาวนี่ถ้าแม่เลยเฮ็ดเป็นตัวอย่างนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยลูกก็ใส่กุ๊กมาคือเราเนาะลูกเนาะ
บ่แม่นสิ เอาหายยามไหนจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันกุบหนา
ไปใหญ่
แม่ก็อยากได้มา มันงาม
ใส่บังคือว่า
หลายๆเด้อให้ลูกอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนคือกันเด้อ
เจ้า
ลูกเด้อ
เธอโซ่เคอลาเพอล้ำเพอรวยเมื่อหน้าเด้อโอ้ยเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้ากล้ากินอยู่บ่ล่ะนี่
กินลูกลูกของพ่อแม่ก็กินตัวเสียไปจัง
จำทะเบียนรถไว้อยู่อุดรธานี
อุดรใส่อุบล
เอออุบลธานี
อัน
แม่จ๋า
ไปแจก
เจ็ด
ไปแจกขนมเด็กน้อยทั้งคน
สามสามเจ็ด
เอาให้นี่ถือจะรอจะแดบ่กล้ากินต้องกินให้เบิ่งเด้อยู่นี่ต้องกินให้เบิ่งอยู่ว่ะ
บ่กินเสียมาก
เอ้ยก็มาอีกก็มาอีกรถรถรถใส่ใส่ใส่ผู้ใดงามกูมูสิได้ฟ้อย
บ่อยบ่
เอา
หลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเอาให้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นี่สาระอายุหลายนี่มาตาพุ่นเด้อซอยฟ้อยมาจานหลวงน้ำท่าพุ่นมาไกลมาไกลไปเด้อบัดนี้อยู่ดีมีแห้ง
ๆอยู่ดีมีแห้งเฮาโซ่เพอลาเพอล้ำเพอรวย
สาธุสาธุ
บ่ให้พบอันพานบ่ให้มานอันหายมีแต่สิ่งดีๆเด้อลูกเด้อ
สาธุ
มาแม่แม่เด้แม่
ตื่นเบิด
แม่นี่นะแม่เด้นี่เนี่ยเข้าไปในทุกข์ยากก็เข้าไปเบิ่งเด้
ไม่นี่
โอ้ย
มันเป็นหยังก็ทุกข์ยากบ่มีเงิน
บ่มีเงินบ่มีหยังแล้วไปทาน
คันบ่มีเงินนี่ทุกข์ยากโลดบ่
แม่แม่
โอ้ย
ง่ายนี่แหละ
ลูกหลานหาเงินมาให้ยายเด้อยายทุกข์ยากนี่ไปเด้อแม่เด้อ
โชคดี
Stop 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 โอ้
โอ้สวัสดี
Привет.
Привет.
Как дела?
สวัสดีตอนเลี้ยง
โอ้พอแล้วอีกแล้ว อันเพี้ยนเพี้ยนที่เจอกันที่เมืองโขง
But your heart was better last time. Yes.
Yeah, better.
Uh, yes.
Hey,
<laughs>
Let's go today.
Oh, I have a p- problem. I start from uh, Vietnam,
Yeah.
Vietnam, uh, Don Savan, Bandong, Phin, Sipon, Sino,
Oh.
Katek, uh, Paksan, Vientiane,
Ah.
and go to Thailand, Thailand block. No,
Why?
No, no Thailand. I must what problem? No overstay, no broken rules. Only second time in Thailand. That is, what problem? You problem.
Uh, she told me, you problem. What problem? And uh, no Thailand.
You cannot go in Thailand.
Uh, yes, uh, I try. I, I wanted to go to Loei, Loei,
Yeah, yeah.
Loei, but uh, Nong Khai blocked me. No reason. I asked what, what problem? No pro, no problem. You problem. <laughs> What problem? Yes.
And cannot cannot go to Thailand. Now now block, yeah.
I don't. I will try to Thakhek again. <laughs>
Oh, you can try Thakhek again.
Yes, because after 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 that, oh, after that it was my last day in Laos.
Yeah.
It was Friday,
Ah. Yeah.
and uh, four days before, three days before, my mobile was stolen.
Mm.
Yes, and uh, I thought, oh, I will buy mobile in Thailand. It's more choice. Okay, and uh, no Thailand, and I fast, fast immigration office to make extension.
Ah. Yeah.
Uh, but uh, I didn't find immigration office already closed, and it was Friday. And Saturday, Sunday already overstay Laos for me.
Mm.
Uh, Monday, uh, office, I paid today overstay and to pay for extension stamp for twenty days
Yeah.
in Laos, because uh, extension one day twenty
Yeah.
thousand, uh, overstay one hundred thousand. <laughs> It's different.
And and new new yeah. New new bicycle.
It's a short, it's a short bicycle.
ฮะ
Short, short bicycle.
หมุนไปสามอันเหรอ
Short bicycle, two broken. <laughs> Yes,
Yeah.
this I bought in Hue.
And buy buy new.
Uh, Hue in uh, Vietnam, it's Chinese bicycle, very cheap.
Oh, in Viet- Vietnam very cheap, yeah.
Uh, it's a bicycle Chinese, Chinese,
Chinese bicycle.
Chinese. Yes, in Vietnam, very cheap. Yes,
Uh, you not back home,
but but I uh, back home uh, I have one and a half year.
Russia.
After one and a half year back home. <laughs>
Oh, to- tonight where you go to sleep อ่ะ
But, but I don't want to Vietnam now because now Vietnam many rains.
อ่า
Now rain season, yeah.
เวียดนามตอนนี้มีฝนเพิ่นบ่ต้องการไป
Yes, เมื่อเมื่อเมื่อ
ประมาณอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเราสิไป
Yeah.
อันเข้านครพนมไปเพิ่นสิไปเช็คเอกสารแล้วก็เข้านครพนมว่าสิเข้าได้อีกเทื่อบ่เพราะว่าไทยบอกเพิ่นบ่ให้เพิ่นเข้าไปอะนะ
Yes.
Yeah, and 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 night what you to sleep night?
My Oh, this this I think the best road in all Laos. <laughs> This road the best in all Laos. I know. I was uh, Huai Sai
อ่า
three time, uh, Luang Namtha three time, uh,
อืม อ่า You go to หลวงน้ำทา
Luang Namtha three time, uh, Udamsai three time, Phonsali two time, Phonsali town two time.
อีพ่ออี แม่ อ่า โอ้
Uh, after that, uh, Huaphan, Huaphan very beautiful mountain here.
หัวพันก็ไปมาแล้ว
Uh, Sam Samni, Vieng Sai.
พงสาลีหลวงน้ำท่าสามมืออุดมไส้สามมือ
Huaphan, Huaphan, uh, one time. Uh, Xiang Huang, uh, one time. Uh, Sayambun, one time.
อ่า อ่า
Palikamsai,
บ่
Uh, three time.
บริคำไส้สามเทือแล้ว
Three time. Uh, Savannakhet, three time.
สวรรณเขตสามเทือ
Saravan, Saravan, three time. Sikong, three time.
สาร วันสามเทือ เซกองสามเทือ
Atapi, three time.
อัตตปือสามเทือแล้ว
Uh, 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 Viet, Vientiane perfect, perfect uh, one time.
โอ้
And
เวียงจันทน์เทือ หนึ่ง
on, only never been Sainabuli, no, no,
อ่า เอาบ่ได้ไปแต่ไซยาบุรี
Sainabuli, Sainabuli, Luang Prabang, no,
อ่าไอ้ลงกับหลวงพระบางยังบ่ได้ไป
and V and Vientiane province.
อ่า
Three, three province never been. Another all Laos.
โอ้
<laughs> I know about Laos road. I'm sure I can say that this road the best in Laos.
Yeah yeah
Yes.
เราบอกว่าถนนเส้นนี้ the best ก็คือดีที่สุดในลาวแล้ว
<laughs> Yeah.
ถ้าไปทั้ง
It's road about two hundred seventy-five kilometers.
Yeah
It started uh, behind Hatek about seven eight kilometer and before uh, Vientiane Prefecture border.
อือ
Uh, Na, Nam, Namsai, Nansai, Nansai village, Namsai village. It's a border between uh, Balikamsai, uh, Vientiane Prefecture and road. And this finished. <laughs> Yes.
Yeah, last time, yeah, I go to here, I go to uh Chiang Rai to, yeah.
I saw you. You was
Yeah yeah เชียงเชียงราย
uh,
and go to uh หลวงน้ำทา
in uh, what, what, ro, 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 how, wo, wo,
หลวงน้ำทา and อุดมไซ and หลวงพระบาง go to เวียงจันทน์ can come here.
oh, uh, this this year I was at Atapi, Atapi, uh, last last mountain, last mountain pass before Vietnam border.
Yeah.
Now it's more more bad. It's already more damaged road.
อืม Yeah.
Yes. Uh, last year it was quite better. Some asphalt, some broken.
Oh.
Now it's very crazy. Yes.
Three year you Hong Kong, Vietnam, Laos and Thailand.
No, no, no. I'm uh, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan. After that airplane, I lived almost one year Sri Lanka.
Yeah.
Sri Lanka mountain and uh, swimming, relaxing, I paid cycling. Uh, after that, uh, Malaysia, Kuala Lumpur, uh, Thailand, uh, Samui.
อืม โอ้
Uh, Samui, uh, Malaysia, Cameron Highlands. Six or forty-six provinces. So forty-six provinces, Thailand.
You go bicycle?
Sometime walking. <laughs>
Sometimes ย่าง
Uh,
and walking and bicycle.
no, no. Uh, Samui ferry. Samui <laughs> ferry.
อ่าสมุยขี่เรือ โอ้โอเค
Langkawi, Langkawi ferry.
You you want I have you something, yeah?
<laughs> Huh?
I have some food for you a little bit.
No.
เอา
I,
you you you
if only,
you eat this one.
yes, but if I have a cow niao, it would be enough for me.
I give you.
Oh,
Yeah, give you.
it's too much.
มีสมปะ
No, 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 no much.
โอ้
I think it's more food when I saw many picture, many movie you help for uh, child.
You want something else food?
Yes. No, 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 no. I have now. I have uh, uh, Kaidao.
ไข่ดาว
Kaidao. Yes, I buy many, many Kaidao, Kaidao, Kaidao.
เออ Orange you know?
I think no, no, it's too much, too much. I think uh, one, two, no, <laughs> no more.
เบาหลาย
Oh, I already know about prices for uh,
I buy from uh, วังเวียง
uh,
วังเวียง
one
Orange วังเวียง
one win, one
Yeah, วังเวียง uh, have tourist so much.
It's a uh, one win here.
เวียงจันทน์ and go to วังเวียง Give you this one.
Oh, it's here.
<laughs>
Oh,
Okay, take.
oh, this is enough, enough. ขอบ ใจ
Uh, little bit.
ขอบใจ yeah.
Yeah, oh, one more, one more.
Oh, <laughs> yeah.
Okay, okay.
Xiang Huang,
อืม
one one shop. I want to buy noodle, something else, wasn't, and the woman stop and show me video, your video with me on your mobile.
อ่า Yeah. โอ
Oh, it's you, you, <laughs>
้ เราบอกว่าเราไปเชียงขวาง
on your mobile. <laughs>
ไปเชียงขวางอัน เอฟ ซี เอาวิดีโอที่ถ่ายกับเรานั่นให้เราเบิ่ง
Yeah. Yes, it was in Xiang Huang shop, and a woman from shop, uh, seller told me, "Oh, it's you, you video.
Yeah. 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 เออโอเค
<laughs> It was your video, YouTube."
อ่าผู้ใดเห็นเราก็อันช่วยเหลือเราเด้อแต่เราต้องการที่จริงเราบ่ต้องการความช่วยเหลือหรอกเรามักไปแบบนี้เนาะพี่น้องเล่าแต่เห็นเราก็จังสิละเราคนอารมณ์ดีอ่า
Yeah. Yes, yes. Just, just wish, uh, wish for me that I can go to Thailand. Yes.
โอเคโอเค
Oh,
Yeah, nice to meet you.
yes. Nice to meet you. Oh,
Bye bye.
oh. Uh, it's correct to say ลาก่อน.
До свидания.
До свидания, ลาก่อน. Okay.
ลาก่อน Yes, speak Thai ลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อนลาก่อน.
But speak Russian до свидания.
Oh, до свидания, до свидания.
Yeah
Yes.
yeah до свидания.
Bye, до свидания.
Yeah, хорошо.
О, ขอบใจ. Хорошо, очень хорошо.
Yeah yeah давай давай.
<laughs>
ของฝากจากลาวขาวขาวงามงามทุกคนต่างถามว่าได้หยังมาฝากแน่ ของฝากขาวขาวมันก็คือมันเผา สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับวันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อากาศดี แดดดี สีเย็นๆจังหน่อย ผมเดินทางเข้าไทยแล้วนะครับ ผมเริ่มเดินทางเข้าลาวที่ด่านเชียงของเข้าห้วยทรายด่านนั้นเข้ายากในจักหน่อยครับ เนื่องจากว่ามันต้องใส่เอกสารหลาย หลังจากเข้าห้วยทรายก็เข้าหลวงน้ำทาขึ้นเมืองสิงห์วนลงมาหลวงน้ำทาอีกเทื่อนึงแล้วก็เข้าอุดมไส้ทางก็โอเคอยู่ครับไปได้ แต่ว่าภูเขาหลากหลายคือจังแม่ฮ่องสอนล่ะไป แล้วก็ไกลลงมาเมืองง่อยหลวงพระบาง กาสีวังเวียง ที่แรกจริงว่าสินอนวังเวียงจากมือหนึ่งแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่ช่วงนี้วังเวียงฝุ่นหลายจักหน่อย แล้วก็นักท่องเที่ยวแน่นหนาในจักหน่อยช่วงนี้ก็ก็เลยบ่ได้พักขึ้นทางด่วนยาวมานอนเวียงจันทน์เวียงจันทน์ก็ตื่นจากเวียงจันทน์ก็ยาวลงมา มาจนฮอดท่าแขก แล้วก็มื้อนี้ก็ข้ามครับ สรุปแล้วทริปนี้ก็บ่ค่อยได้หยังครับ นอกจากความเมื่อย เดินทางยาวๆครับ ลงอุบลพุ่นละระยะทางในทริปนี้ก็สิบสี่มื้อครบรอบวันอังคารพอดีสิบสี่มื้อก็คือสองอาทิตย์ ระยะทางรวมๆก็สามสี่พันกิโลนี่แหละประมาณนี้นะเดินทางต่อครับแต่ยังบ่ได้ยังมาฝากนะครับ เพราะว่าทริปทางเหนือช่วงนี้ก็มันบ่ค่อยมีอิหยังมากมายที่ ให้ซื้อหรือว่าตลาดบ่ค่อยหลายนะ ไปขี่รถรอซื้อขี่รถเมื่อยซื้อว่าไงซะไปเบิ่งไปให้มันหูซื้อ